ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับทุกคนล่าสุดนะครับน้องก้อยชาลินีก็ได้มีการเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งน้องก้อยเนี่ยก็ได้มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับโดยมีข้อความว่ายินดีกับความสำเร็จของอีหลาคนเก่งนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าแฟนคลับก็แห่กันไปกดไลค์คอมเมนต์นั้นเยอะมากๆและรอคอยการกลับมาของนางเอกสาวก้อยชาลินีนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รอนะแล้วก็ลุ้นว่าน้องก้อยเนี่ยจะกลับมาร่วมแสดงกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับน้องก้อยเนาะก็ขอให้น้องเนี่ย ก้าวเดินอย่างมีสตินะครับแล้วก็ก้าวเดินอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยรอการกลับมาของก้อยชาลินีนะแล้วก็ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องบอกว่ายังเป็น เอฟ ซี น้องเหมือนเดิมแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของก้อยชาลินีตลอดเวลานะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนะครับไม่ว่าจะก้าวเดินไปเส้นทางไหนนะครับก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างเลยนะครับและวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเนาะแล้วก็น้องก้อยเนี่ยได้มาคอมเมนต์อุ๋งอิงด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับส่งกำลังใจให้น้องกันนะครับขอให้น้องเนี่ยกลับมาแล้วกันเนาะมาแสดงร่วมกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยากให้น้องกลับมาจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ว่าก้อยจะเลือกเส้นทางไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ